สองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผนึกสวรรค์สยบมารสะท้านเทพเล่มสิบสี่ สิบห้าแรงเอบวกเมิ่งห้าวที่กลับมาจากโลกใต้ซากสะพานพร้อมทั้งดวงวิญญาณอสูร เขาได้นำพาเผ่าอูเสินมุ่งหน้าสู่ดินแดนโม่ทู แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับเผ่าต่างๆมากมายที่บุกเข้ามาโจมตีเพราะต้องการดวงวิญญาณอสูรเพื่อความอยู่รอดเช่นเดียวกัน ทั้งการตัดสินกับเผ่าเบญจพิษที่เป็นศัตรูเก่าและศัตรูใหม่ที่ขวางหน้าในสอง เล่มนี้มีความสนุกตื่นเต้นชวนติดตามมากครับเน้นหนักที่ฉากบู๊ที่สนุกและลุ้นระทึกตลอดเรื่องแม้แต่ตอนที่พระเอกฝึกวิชาก็มีความลุ้นเช่นเดียวกัน ตลอดจนความสัมพันธ์กับผู้คนมากมายที่ชวนให้ซึ้งใจครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปเมิ่งห้าวพระเอกที่กลับมาจากโลกใต้ซากสะพานพร้อมดวงวิญญาณอสูรจึงรีบกลับไปยังเผ่าอูเสินทันที เขาพบอี้เฉินจือที่เคยช่วงชิงดวงวิญญาณอสูรมาทำร้ายคนของเผ่าอูเสินจึงจัดการสังหารอีกฝ่ายก่อนที่จะนำพาเผ่าอูเสินมุ่งหน้าสู่ดินแดนโม่ถูจากฝนสีม่วงที่มีพลังของความตายที่ตกมายังดินแดนทะเลทราย ทำให้พลังชีวิตของผู้คนที่สัมผัสค่อยๆดับสูญในระหว่างเดินทางเมิ่งห้าวและเผ่าอูเสินได้เผชิญหน้ากับเผ่าเบญจพิษที่ต้องการช่วงชิงดวงวิญญาณอสูรทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดขึ้น เผ่าเบญจพิษถึงกับใช้โลหิตสวรรค์กักขังเมิ่งห้าวไว้เพราะถ้าจัดการเมิ่งห้าวได้เผ่าอูเสินก็จะจบสิ้นเมิ่งห้าวที่โดนขังอยู่ในโลหิตสวรรค์กับไม่สามารถฝ่าออกมาได้ได้แต่มองดูคนเผ่าอูเสินค่อยๆโดนสังหาร ก่อนที่เขาจะพบว่าโลหิตสวรรค์นี้เป็นโลหิตของตระกูลจี้ทำให้เมิ่งห้าวตัดสินใจดูดกลืนโลหิตเข้ามาทำให้เขามีโลหิตทั้งสามรุ่นของตระกูลจี้ครบจนสามารถหลอมร่างโลหิตของตระกูลจี้ขึ้นมาได้สำเร็จ เมิ่งห้าวจึงใช้ร่างโลหิตจัดการกับเผ่าเบญจพิษที่บุกเข้ามาโจมตีจนหมดสิ้นแต่ร่างโลหิตที่สังหารคนเผ่าเบญจพิษจนหมดยังคิดจัดการกับคนเผ่าอูเสินต่อเมิ่งห้าวจึงต้องรีบสะกดมันไว้ทันที เพราะร่างโลหิตในยามนี้ยังไม่เชื่อฟังเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถแว้งกัดได้ทุกเมื่อเมิ่งห้าวยังพาทุกคนมุ่งหน้าต่อไปยังดินแดนโม่ถู ในระหว่างนี้มีชนเผ่ามากมายเข้ามาโจมตีช่วงชิงดวงวิญญาณอสูร เพื่อความอยู่รอดเผ่าของตน แต่ต้องแพ้พ่ายผู้ที่เหลือรอดต่างถูกหลอมมารวมเข้ากับเผ่าอูเสินแทน ทำให้เผ่าอูเสินขยายใหญ่มีสัตว์อสูรมากมายจนกลายเป็นหนึ่งในสาม เผ่าที่ยิ่งใหญ่ของแดนทะเลทรายที่มีดวงวิญญาณอสูรอยู่ ทั้งยังพบกลุ่มพันธมิตรแปดสายที่แกล้งเปิดตลาดค้าขาย เพื่อลวงผู้คนมากมายมาสังเวยพลังชีวิตให้กับวิญญาณชายวัยกลางคนชุดดำที่เป็นบรรพชน ซึ่งเมิ่งฮ่าวที่ล่วงหน้าไปจัดหาของที่ตลาดสามารถหลบหนีหลุดพ้นมาได้ เพราะเขาเป็นผู้ผนึกอสูรรุ่นที่เก้าจึงนำเผ่าอูเสินกลับไปต่อสู้อีกครั้ง จนต่อสู้กับวิญญาณชายวัยกลางคนที่เป็นจิตมารของทหารอสูรที่โดนผู้ผนึกอสูรรุ่นก่อนผนึกไว้ เมื่อจิตมารใช้พลังอสูรทำให้เมิ่งฮ่าวเข้าใจถึงการใช้พลังอสูรได้มากยิ่งขึ้น เขาจึงใช้คัมภีร์ผนึกอสูรเข้าต่อสู้จิตมารจึงใช้พลังอสูรผนึกเป็นหอกสีดำโจมตีด้วยกระบวนท่าสังหารเซียนกลายเป็นมังกรเก้าตัวโจมตีเมิ่งฮ่าวได้แต่ใช้ค่ายกลกระบี่กาลเวลารับจิตมารจึงใช้กระบวนท่าที่สองทลายชาติภพ ก่อเกิดภาพของเมิ่งฮ่าวในช่วงวัยต่างๆค่อยๆเลือนหายไปเมิ่งฮ่าวจึงใช้พลังของรอยสักทั้งสี่ชิงทำลายชาติภพก่อนเป็นการทำลายกระบวนท่าทลายชาติภพไป ทั้งยังชิงใช้ธงสามเหลี่ยมออกมาโจมตีใส่จิตมารก่อนที่จะใช้กระบวนท่าที่สามเมิ่งฮ่าวยังสวมหน้ากากโลหิตต่อสู้และปล่อยร่างโลหิตออกมาช่วยโจมตีจิตมารจึงดูดพลังชีวิตผู้ศรัทธามันนับหมื่นคนให้ตายทันที ระดมพลังทั้งหมดโจมตีใส่เมิ่งฮ่าวกะจะให้เขาตายแต่ในเวลานั้นบนท้องฟ้ากับปรากฏหอกสีขาวปาลงมาหอกสีขาวหรือฮวงจงทหารอสูรที่แท้จริงของผู้ผนึกอสูรรุ่นที่สามบอกว่า จะรอเมิ่งฮ่าวที่เป็นผู้ผนึกอสูรอยู่ที่โลกเซียนอสูรทั้งยังส่งพลังจิตมอบให้เมิ่งฮ่าวใช้คัมภีร์ผนึกอสูรจัดการกับจิตมารที่แยกตัวออกมาจากฮวงจงก่อนที่จะหลับไปอีกครั้งเพื่อรอคอยเมิ่งฮ่าวให้ไปหา เมื่อเมิ่งฮ่าวจัดการจิตมารได้แล้วยังชิงเอาหอกสีดำมาและรับเอากลุ่มพันธมิตรแปดสายที่เหลือเข้าร่วมกับเผ่าอูเสินก่อนจะมุ่งหน้าไปยังด่านต้วนหนานต่อไป แต่ผู้ที่เฝ้าด่านต้วนหนานกับเรียกร้องค่าผ่านด่านคือทรัพย์สินครึ่งหนึ่งที่มีของเผ่าที่คิดจะผ่านด่านทำให้เมิ่งฮ่าวตัดสินใจนำคนบุกเข้าโจมตีโดยไม่สนใจกลุ่มอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลัง ในระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือดเผ่ามังกรดำหนึ่งในสามเผ่าใหญ่ของดินแดนทะเลทรายที่ต้องการผ่านไปเช่นกันจึงได้ร่วมมือกับเผ่าอูเสินบุกโจมตีจนสามารถทำลายด่านต้วนหนานบุกเข้าไปได้สำเร็จก่อนที่ทั้งสอง เผ่าจะมุ่งหน้าไปยังประตูโม่เหมินที่กั้นระหว่างดินแดนทะเลทรายและโม่ถู่ที่ประตูโม่เหมินได้มีชนเผ่ามากมายนับยี่สิบเผ่ารอคอยดักปล้นและสังหารทุกคนอยู่จึงเกิดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ดุเดือดขึ้น โดยคนของพรรคแสงทองที่ทราบข่าวการกลับมาของปรมาจารย์แสงทองหรือเมิ่งฮ่าวจึงนำคนเข้ามาช่วยเหลือร่วมกันก่อตั้งค่ายกลตามที่นายท่านที่เก้านกแก้วฝึกสอน ในระหว่างนั้นเองเมิ่งฮ่าวจึงตัดสินใจใช้โลหิตของตนเองสร้างรอยสักน้ำชั่วคราวก่อนที่จะสร้างวิญญาณแรกก่อห้าธาตุชั่วคราวเพิ่มพลังให้กับชนเผ่าทุกคนจนสามารถเอาชนะเผ่าต่างๆทำให้เผ่าอูเสินและเผ่ามังกรดำผ่านเข้าโม่ถูได้แต่เมิ่งฮ่าวเมื่อรวมเผ่าอูเสินกับพรรคแสงทองเข้าด้วยกันกับแยกตัวออกไปเขาย้อนกลับเข้าไปในแดนทะเลทรายที่มีทะเลม่วงที่เกิดจากฝนสีม่วง เพราะเขายังเก็บซ่อนดวงวิญญาณอสูรไว้กับตนหนึ่งดวงแต่กลับมีเงาร่างเงาหนึ่งที่สังเกตพบจึงแอบตามมาเพื่อช่วงชิงเมิ่งฮ่าวไม่สามารถต่อต้านอีกฝ่ายที่อยู่ระดับตัดวิญญาณได้จึงพ่ายแพ้ แต่ยังดีที่นางมารจื่อเซียงกลับปรากฏตัวมาช่วยไว้ทำให้เงาร่างนั้นหนีไปก่อนที่นางมารจื่อเซียงจะนัดหมายเมิ่งฮ่าวให้ไปพบกันเมื่อแดนเซียนอสูรเปิดออกตามที่ได้เคยตกลงจะร่วมมือกันไปแดนเซียนอสูรก่อนจากไปเมิ่งฮ่าวตัดสินใจที่จะใช้ทะเลม่วงสร้างรอยสักธาตุน้ำที่แท้จริงของตน แต่ทะเลม่วงกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายกลับไม่สามารถหลอมรวมกับเขาที่มีชีวิตได้แม้เมิ่งฮ่าวจะลงไปบำเพ็ญเพียรในทะเลม่วงก็ตามจนสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจจะละทิ้งชีวิตตนละทิ้งกายหยาบละทิ้งลมปราณ ปล่อยให้ดวงจิตแตกสลายเพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับทะเลม่วงแห่งนี้ให้ได้จนเวลาผ่านราวหนึ่งร้อยปีก็ยังไม่สำเร็จในขณะที่เมิ่งฮ่าวค่อยๆลืมเลือนทุกสิ่งรอเกิดใหม่เป็นปีศาจอีกครั้ง ได้มีคนมากมายมาเยี่ยมเขาทั้งเพื่อนสนิทและคนรู้จักตลอดจนปรมาจารย์ตันกุยสุดยอดปรมาจารย์ปรุงยากระถางม่วงอาจารย์เมิ่งฮ่าวที่มาดูด้วยความเป็นห่วงนางมารจื่อเซียงที่มาร้องด่าฉูอีเยียน หญิงสาวที่แข่งปรุงยากับเมิ่งฮ่าวมาโยนเม็ดยาทิ้งในทะเลม่วง และสุดท้ายคือสวีชิงนางเอกได้ทิ้งหยดน้ำตาไว้ก่อนจากไปทำให้เมิ่งฮ่าวจดจำทุกสิ่งทุกอย่างได้สามารถสร้างรอยสักธาตุน้ำจากทะเลม่วง จนทะเลม่วงคือเขาเขาคือทะเลม่วงเมิ่งฮ่าวจึงได้หลอมรวมรอยสักธาตุทั้งห้าเพื่อก้าวขึ้นสู่ขั้นวิญญาณแรกก่อสมบูรณ์แต่เขากลับสัมผัสได้ถึงพลังนกคุนเผิงที่สตรีในถ้ำหวั่นเซิงมอบให้จนสร้างรอยสักธาตุลมธาตุที่ หกขึ้นเมื่อสายฟ้าจากทันสวรรค์ผ่าลงมา เมิ่งฮ่าวจึงนำสายฟ้ามาสร้างรอยสักธาตุสายฟ้าธาตุที่เจ็ดขึ้นจนเมิ่งฮ่าวสามารถสร้างวิญญาณแรกก่อของเขาเจ็ดตนตามธาตุทั้งเจ็ดให้ผสานเป็นหนึ่งเดียว ทำให้เมิ่งฮ่าวสำเร็จขั้นวิญญาณแรกก่อสมบูรณ์ที่ถือว่าเป็นครึ่งก้าวขั้นตัดวิญญาณแล้วแต่จากสายฟ้าทันสวรรค์ที่ผ่าลงมาทำให้มีผู้คนคิดว่ามีของวิเศษเกิดขึ้นฮูเหยียนชิ่งที่เป็นบุตรปรมาจารย์ฮูเหยียนได้พายอดฝีมือระดับครึ่งก้าวตัดวิญญาณมาหมายจะช่วงชิงของวิเศษได้พบเมิ่งฮ่าวจึงคิดว่ามีของวิเศษต้องการช่วงชิงจึงต่อสู้กันเมิ่งฮ่าวได้สังหารทุกคนหมด ยกเว้นฮูเหยียนชิ่งเพราะไม่ต้องการเปิดศึกกับปรมาจารย์ฮูเหยียนที่เป็นผู้นำหนึ่งในสามพันธมิตรเทียนถิงที่ยิ่งใหญ่ของโม่ถูในตอนนี้จึงปล่อยฮูเหยียนชิ่งไปแต่ฮูเหยียนชิ่งกับโดนเจ้าค้างคาวดำ สัตว์อสูรที่หลบหนีไปของเมิ่งฮ่าวสังหารโดยมันได้ปลอมตัวเป็นเมิ่งฮ่าวเพราะต้องการให้ปรมาจารย์ฮูเหยียนสังหารเมิ่งฮ่าวที่สามารถสะกดมันได้แต่เมื่อเมิ่งฮ่าวทราบจึงรีบตามล่าค้างคาวดำทันที ค้างคาวดำที่ไม่สามารถต่อสู้ได้จนโดนเมิ่งฮ่าวสังหารมันได้ส่งเสียงร้องออกมาว่าวิญญาณอมตะฝูลัวทำให้มีลำแสงสีดำพาดวงวิญญาณมันหลบหนีไปได้ก่อนที่จะโดนเมิ่งฮ่าวทำลาย เมิ่งฮ่าวจึงได้แต่นำกระโหลกค้างคาวดำไปหาปรมาจารย์ฮูเหยียนเพื่อแก้ความเข้าใจผิดแต่ปรมาจารย์ฮูเหยียนที่รู้ว่าบุตรชายตายจึงใช้วิชาตรวจดูทราบว่ามีคนปลอมเป็นเมิ่งฮ่าวมาสังหารบุตรชายตน และทราบอีกว่าอีกฝ่ายมีความแค้นกับเมิ่งฮ่าวจึงเอาความผิดมาลงที่เมิ่งฮ่าวจึงสั่งให้คนเผ่าเทียนฉงจับคนของเผ่าอูเสินที่อยู่ตามเมืองต่างๆสังหารทิ้งเพื่อล่อให้เมิ่งฮ่าวออกมา เมื่อเมิ่งฮ่าวทราบจึงสังหารคนเผ่าเทียนฉงช่วยคนเผ่าอูเสินที่เหลือรอดเอาไว้ก่อนที่ร่างแยกปรมาจารย์ฮูเหยียนจะปรากฏตัวมาทำให้เมิ่งฮ่าวทราบว่าเงาที่เคยตามล่าเขาคือร่างแยกของปรมาจารย์ฮูเหยียนนั่นเอง จึงเกิดการต่อสู้กันแต่เมิ่งฮ่าวไม่สามารถรับมือปรมาจารย์ฮูเหยียนที่ฝึกวิถีตัดความรู้สึกและมีกงล้อแห่งกาลเวลาได้จึงตัดสินใจปลุกเสวี่ยอาวสุนัขอาคมสัตว์อสูรระดับตัดวิญญาณ ตื่นก่อนกำหนดเข้าร่วมต่อสู้บนทะเลสีม่วงทำให้พอชิงความได้เปรียบสุดท้ายจึงสวมหน้ากากโลหิตแล้วหลอมรวมปราณของเสวี่ยอาวเข้าไปในหน้ากากโลหิตอัญเชิญเงาเซียนโลหิตลงมาทำให้เซียนโลหิตสตรีเผ่าไทเออร์ปรากฏมา แล้วเมิ่งฮ่าวที่ยืมพลังเซียนโลหิตจึงใช้วิชาเมฆวิบัติฝนโลหิตทะเลถาโถมเข้าทำร้ายจนร่างแยกปรมาจารย์ฮูเหยียนบาดเจ็บแล้วใช้อักขระอาคมผนึกดวงวิญญาณร่างแยกไว้ เพื่อสร้างเป็นวิญญาณสายฟ้าและชิงกงล้อแห่งกาลเวลามาเป็นของตน ปรมาจารย์ฮูเหยียนตัวจริงที่ตื่นขึ้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเผ่าเทียนเฉงโดนปลดจากหนึ่งในสามพันธมิตรเทียนถิงโดนแทนที่ด้วยเผ่าวินเทียน ก่อนที่ปรมาจารย์ฮูเหยียนจะกักตัวรักษาอาการบาดเจ็บส่วนเมิ่งฮ่าวก็มุ่งหน้าไปช่วยเหลือคนเผ่าอูเสินและสังหารคนเผ่าเทียนเฉงต่อโดยที่ปรมาจารย์ฮูเหยียนไม่ได้ออกมาช่วยเหลือเลย ก่อนที่จะถึงเวลาที่แดนเซียนอสูรจะเปิดเมิ่งฮ่าวจึงมุ่งหน้าไปพบนางมารจื่อเซียง